สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผม ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับ พบพ้อกับผมบุญพารวยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ เฮามาติดตามตัวเลขบ่าวเซียงเมืองผี เจ้าของตัวเลข 63 เม็ดเดียว โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวฟันเลย 63 เพิ่นให้อีหยังก่อ 963 พี่น้อง คันแม่นผู้เอาเป็นหมุนหน้าหมุนหลังใครได้ทั้งล่างทั้งบน บาดนี้มื้อนี้เอฟซีเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวเซียง เนื่องจากว่าเพิ่นได้โชคได้ชัยจากบ่าวเซียง ฝากมาแต่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ฝากเงินมา 1,500 บาท ให้เป็นกำลังใจให้บ่าวเซียงทำดีต่อไป บ่อยหวยต่อไป ว่าซั่น อ่ะ บ่เสียเวลา เดี๋ยวสิพาไปมอบบ่าวเซียง จักสิอยู่บ่อยู่ดอก พุ่น นอนใต้ตารางเรา
ไป ไปย่าง
โอ้ ว่าแล้วของที่ซื้อมาให้
อยู่ในรถ
โอ้ บ่
เอาซื้อของมาฝากบ่าวเซียงนำมื้อนี้
ก็เงินเอฟซีหั่นละ
ค่ะ
เงินเอฟซีหั่นละ อ่ะ
มาม่า กาแฟ
เป็นมาม่าด้วย เป็น
ขนมนมเนย
ขนมนมเนย เอามาให้กำลังใจเพิ่น ว่าเพิ่นว่าน่าเสียดาย คันสมมุติว่างวดนั่นน่ะ บอกเพิ่น บอกวันออกเพิ่นถืกน่ะ เลขเพิ่นสิบ่พลาดจักงวดเลย
งวดนี้ก็บอกผิดอีกแล้ว
งวดนี้บอกผิดอีกแล้ว บอกว่าออกวันอาทิตย์ว่าซั่น ทั้งบัดกลับไปฮอดบ้านไปเช็คเบิ่ง ออกวันจันทร์
เออ
ขอบคุณครับ ซั่นดอก
ไป เอาใหม่ หาบ่าวเซียง ไป เอาใหม่
หม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับ พี่น้องครับผม หม่องอยู่หม่องเซาเพิ่น แต่ว่าเพิ่นอยู่บ่ บ่จักคือกัน เอ้า บ่าวเซียงอยู่บ่เนาะ อยู่บ่ เอา อยู่ตัวนี่
โอ้ อยู่ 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 อันนี้ อยู่
เอฟซีนะ ฝากของมาให้นี่ ฝากซุมนี้มาให้ มื้อวานนี่ ที่มาถ่ายคลิปนะ บอกมื้อออกผิดอีกแล้ว ปกติเลขออกวันจันทร์ เฮาเฮ็ดไปนี่เฮ็ดวันอาทิตย์แม่นบ่
ค่ะ
มาเฮ็ดให้ใหม่แน่เด้อ เอฟซีสิบ่ สิผิดติ สิพากันผิดไปเบิดติ เอานี่มา
ออก รับ ออกมาพี่ในบ่าวเซียง
ออกมาเอาพี่ซะมา
บ่เห็น บ่เห็น
ยายมนนี่ล่ะหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นก็ได้
โอ้ นี่
นี่บ่นอนนี่เห็นบ่ หม่องอยู่หม่องเซาก็ได้ บ่ โอ้ย อยู่จังได๋ ยุงบ่กัดบ่ ยุงบ่กัด ยุงมันเอาดังเสียบลงไปซื่อแม่นบ่ มันบ่กัดดอกเนาะ
ฝนตกก็บ่เปียกบ่บ่าวเซียง
ยุงบ่กัด ยุงมีแต่เอาดังเสียบเข้าไปซื่อว่าซั่น
มา ออกมาพี่มา บาดนี้มา
เอาลอดออกมา โอ้ย บ่เฮ็ดประตงประตูไว้เนี่ย เอา เอา นี่ล่ะหม่องอยู่หม่องเซาก็ได้พี่น้อง ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้พ่อแม่พี่น้อง อันใดพอแบ่งปันกันได้ก็แบ่งกันไป อันนี้ก็ฝากขอบบุญขอบคุณแทนบ่าวเซียงแน่ สำหรับผู้เพิ่นใจบุญสุนทาน เพิ่นใจบุญใจใหญ่นี่ ทางสหรัฐอเมริกา เพิ่นได้โทรมาหาแอดเนาะ กับฝากไปให้ปู่แพกลางน้ำด้วย มื้อเช้าก็ไปเอาไปให้มาแล้ว ก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อย
ค่ะ
สิได้เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีว่าจะลุ้นเบิ่งว่าปู่แพกลางน้ำตัวใด แล้วก็มาลุ้นเบิ่งบ่าวเชียงสิได้ตัวใด เอ้า มายืนบังอยู่นี่ เอามารับของมา รับของ เอา นี่เป็นมาม่าหนึ่งกล่อง แต่ว่าบ่มีซองมาม่าที่ไหนนี่ มีแต่กล่อง เอา รับไปหนึ่งกล่อง
ล้อเล่น
อันนี้เป็นขนมปังเด้อ
นม
แล้วก็
กาแฟ
มีเบอร์ดี้ กินให้เบิดมื้อนี่
ว้าย บ่ได้
แพ็คใหญ่หนึ่งนี่กินให้มันเบิดมื้อนี่ แล้วก็มีนม มีขนมนมเนยอหย่างต่างๆ นานาหมู่นี่แหละเด้อ แล้วก็เงินส่วนที่เหลือก็สิมอบให้บ่าวเชียง แต่ว่าบอกเลขก่อนก็สิมอบเงินให้เด้อ เอานี่ เอาเข้าไปไว้สักวันแล้วออกมาบอกเลขเด้อ เอาได้หม่องนั่งหม่องคุยกันแล้วบัดนี้ เลขที่ปล่อยไปมื้อนั้นน่ะ บอกมื้อผิด บอกมื้อเลขออกผิด ปกติมันสิออกวันจันทร์ มื้อนั้นบอกเป็นวันอาทิตย์ มันผิด เฮ็ดให้ใหม่แหน่เด้อ
ครับ
พอดีอย่างหนึ่งก็เอฟซีฝากเงินมาให้ ฝากเงินมาให้ 1,500 แต่ว่าเพิ่นให้ไปซื้อของซื้ออีหยังต่างๆ นานาให้บ่าวเชียงก็ซื้อเบิดไปประมาณ 500 กว่าบาท เหลืออยู่นี่ 1,000 บาท ก็สิมอบให้บ่าวเชียงเลยเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดเลขงวดนี้ให้เพิ่นแหน่เด้อ
ครับ
เฮ็ดใหม่ เลขออกวันจันทร์เด้อ จำได้บ่
จำได้
เอานี่เงินเด้อ นี่เด้อ เอา นี่ 1,000
นี่สิอวยพรให้เอฟซีผู้ใจบุญสุนทาน สาธุเด้อ ผู้ขาบ่าวเชียงเมียงผี ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระแก้วสามประการ พระแก้วมรกต พระคู่บ้านคู่เมือง จงดลบันดาล อำนวยอวยชัย ผู้เพิ่นส่งเงิน 1,500 มาให้ ให้เพิ่นพบพ้อแต่สิ่งดีๆ บ่ว่าสิเป็นหน้าที่การงาน บ่ว่าสิเป็นโชคลาภ ให้ประสบความสำเร็จ สมความมุ่งมาดปรารถนาตามที่ใจเพิ่น สิ่งที่บ่ดีทั้งหลายที่มาบังเบียด จงมลายหายสิ้นไป ให้มีแต่ความมั่งมีศรีสุข สิ่งบ่ดีใดๆ อย่าให้บังเกิด สาธุ
เอา อวยพรแล้ว บัดนี้ก็เฮ็ดเลขให้เอฟซีเพิ่นซะ เฮ็ดเลขให้เพิ่น หาเทื่องวดนี้เพิ่นได้มีวาสนาร่วมเฮา หาเทื่อเพิ่นได้โชคได้ชัยนำเฮาคือเก่า เพิ่นก็สิบ่นั่นดอก เพิ่นก็สิคอยซอยคอยเหลือไปนี่ล่ะ แนวใดที่พอซอยได้ตามกำลังเพิ่นนั่นล่ะ เอา เฮ็ดโลด เฮ็ดเลขให้เพิ่น เอาถ่าจักบึดเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเสียงเพิ่นกำลังเฮ็ดให้ใหม่ แก้ไขอันเก่าหั่นล่ะ เพราะว่าอันเก่าบอกว่าวันอาทิตย์ บอกเพิ่นว่าเลขออกวันอาทิตย์ เนื่องจากว่าผู้มาถ่ายนี่ล่ะคำนวณผิด ที่จริงเลขมันออกวันจันทร์ ก็เลยมีคลิปนี้ออกมา บ่าวเสียงเมืองผีนี่ออกมา ครับ เอาคักๆ เลย ฝนกำลังสิตกมา ฟ้าก็ครึ้ม บ่าวเสียงเอ้ย
เลขล่าง
ฮะ
เลขล่างก็เอาใหม่
เอา เออ เอาใหม่ เอาใหม่เบิดโลด เอาใหม่ซุอย่างซุแนวหั่นล่ะ เลขออกวันจันทร์เด้อ มันต้องเอาใหม่ตั๊ว มันบ่ถืกมื้อเนาะ สองงวด มันพลาดงวดนั้นก็ย้อนว่าเฮาบ่ถืกมื้อมันนี่แหละ บอกมื้อเลขออกผิดนี่แหละ เอาละ สามตัวเป็นตัวใดเขียนไว้นี่เด้อ เลขสามตัวเป็นตัวใด เลขสองตัวเป็นตัวใดก็เขียนไว้ เลขออกวันจันทร์เด้อ มีจักหาง มีสองหางหรือหางเดียว
มีหางเดียว
มีหางเดียวซะก่อนบ่
ครับ
เออ เดี๋ยวให้ยมทูตพาลงไปพญานาคก่อนบ่ พาลงไปเอาเลขนำพญานาคก่อนบ่ งวดวังหนึ่งเลขพญานาคเข้าดิ จื่อได้บ่ความฝันเจ้าของ
ครับ
17 กับ 27 ว่ะ เอา โชว์ดู โชว์เอฟซีเฮาดูบัดนี้ เอา เอานี่ล่ะเนาะ นี่เด้อพี่น้องครับผม โอ้ย บ่เขียนงวดให้เพิ่นแหน่ เบิ่งเขียนงวดแหน่ เขียนงวดแหน่ 1 กันยายน 2568 1 กันยายน 2568 เอา โซ่บัดนี้ เอา นี่เด้อพี่น้องครับผม เลขบ่าวเชียงเมืองผี นี่ งวด 1 กันยายน อันนี้คือถูกต้องนะ ตัวนี้คือถูกต้องละ อันก่อนน่ะบ่ถูกต้อง ผมบอกมื้อออกผิด ก็สิมีคลาดเคลื่อนอยู่ หรือจังใดก็บ่จัก นี่ครับ 1 กันยายน 2568 บ่าวเชียงฟันสามตัวมา ยังบ่ฟันดอกว่า ก็คือให้สามตัวมาก่อน เป็นออเดิร์ฟมาก่อน 259 ครับผม 259 แล้วก็ในส่วนล่างก็เป็น 17 กับ 27 เด้อพี่น้องครับ ลองพิจารณาเบิ่ง ลองวิเคราะห์เบิ่งครับผม ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทาง เลขมีถืกมีผิดเด้อพ่อพี่น้อง ทางช่องบ่ได้การันตีว่าสิถืก 100 เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อ ทุกสิ่งมีความเป็นไปได้และความเป็นไปไม่ได้ครับผม ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่ง จ่อมื้อจ่อเว็นมา บ่าวเชียงสิฟันให้ตัวใด สิเน้นให้ตัวใด ก็คอยติดตามไปเรื่อยๆครับผม มีโอกาสก็สิถ่ายทำคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ ในส่วนของตัวเลขของบ่าวเชียงเมืองผีเนาะ เอา บาดนี้ก็เอาลงได้แล้ว บ่าวเชียงครับผม